ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในหัวข้อนวัตกรรมการจัดการเพื่อป้องกันการทุจริตในหน่วยงานนะครับ ภายใต้หัวข้อนี้เนี่ยผมจะแบ่งการบรรยายเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ผมจะพูดถึงคำว่านวัตกรรมในความหมายโดยทั่วไป ส่วนที่ 2 ผมจะลงรายละเอียดนะครับคำว่านวัตกรรม เฉพาะในเรื่องของการคอร์รัปชัน ส่วนที่ 3 จะเป็นการพูดถึงการจัดการความเปลี่ยนแปลงนะครับ คราวนี้ขออนุญาตไปนิยามด้วยความหมายก่อนว่า เอ๊ะคำว่านวัตกรรมจริงๆมันคืออะไรนะครับคำว่านวัตกรรมเนี่ยมันมาจากภาษาลาตินนะครับ ซึ่งมัน ลาตินนี่อ่านว่า innovare นะครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราใช้คำว่า innovation ภาษาไทยก็คือคำว่านวัตะบวกคำว่ากรรม หมายถึงการกระทำที่ใหม่นะครับ คราวนี้นิยามเนี่ยเราไปดูที่ไหนดี ประเทศไทยเราก็มีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับ คือสำนักงาน นวัตกรรมแห่งชาติ ผมเองก็ไปยืมนิยามความหมายของหน่วยงานนี้มานะครับ ถ้าพูดง่ายๆนะครับนวัตกรรมตามนิยามนี่คืออะไร ผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น นวัตกรรมจะมีองค์ประกอบด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกัน 1. จะต้องเป็นเรื่องใหม่ คำว่าเรื่องใหม่เนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า newness นะครับเป็นเรื่องใหม่ อันที่ 2 ก็คือต้องเป็นประโยชน์ ไอ้คำว่าประโยชน์เนี่ยมันมีความหมายค่อนข้างกว้างมาก เป็นประโยชน์ในเรื่องของที่เป็นตัวเงินก็ได้ ประโยชน์ที่ไม่เป็นตัวเงินก็ได้นะครับ เป็นประโยชน์ทางสังคม ประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้ทั้งหมดเลยนะครับสองแล้วนะครับหนึ่งคือเรื่องของ ความใหม่ newness สองคือเรื่องของประโยชน์ benefit ทั้งที่เป็นทางสังคมทางเศรษฐกิจ อันที่ 3 ค่อนข้างสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นเรื่องของต้องมีพื้นฐานมาจากเรื่องของความรู้ มาจากความคิดเชิงสร้างสรรค์นะครับ นั่นหมายความว่า เคยเห็นไหมฮะที่โจรมันก็มีนวัตกรรม แต่เราไม่เรียกนวัตกรรม เพราะว่ามันไม่เอามาใช้ในเรื่องของ ประโยชน์ทางสังคม ประโยชน์ทางเศรษฐกิจ แต่มันเป็นประโยชน์ทางโจร เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยมันต้องเป็นประโยชน์ครับ ประโยชน์ทางอะไรฮะ เศรษฐกิจสังคม ที่มีเบสพื้นฐานจากความรู้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่านวัตกรรมเนี่ยหมายถึงอะไร นิยามความหมายหมายถึงอะไร คราวนี้ เรามาดูอีกนิดหนึ่งครับว่า ประเภทของนวัตกรรมเนี่ยเรามีกี่ประเภทด้วยกันนะครับ อย่างนี้ครับเวลาเราจะจำแนกอะไรก็ตามในโลกนี้เนี่ยว่ามีกี่ประเภทด้วยกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาเกณฑ์อะไรมาแบ่ง สมมติในห้องนี้ มีคนอยู่สัก30 คน ถ้าเราเอาเพศมาจำแนกก็เป็น2เพศ ถ้าเราเอาอาชีพมาจำแนกก็ 7-8 อาชีพ ถ้าเราเอาช่วงอายุมาจำแนกก็อาจจะแบ่งเป็น 7-8 ช่วงอายุ ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรครับ วิธีการมองของเราว่าแบ่งเป็นกี่ประเภท สังเกตไหมครับว่าคนกลุ่มเดียวกันแท้ๆเนี่ย มันมีประเภทหลายประเภทปนกันอยู่ นวัตกรรมเช่นเดียวกันนะครับ นวัตกรรมนี้ก็มีหลายประเภทด้วยกันเหมือนกัน บางอย่างเนี่ยมีนวัตกรรมเนี่ยมีหลายประเภทซ่อนอยู่ข้างใน เอาละครับ ผมลองจำแนกง่ายๆแล้วกันนะครับ สัก 2-3 ประเภทให้ฟังนะครับ อันแรกเลยเนี่ยเราจำแนกตามเป้าหมายของมันนะครับว่าเป้าหมายมันคืออะไร นะครับ เช่น เป็น product innovation เป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับตัวสินค้า คำว่าตัวสินค้าเนี่ยรวมความถึงบริการด้วย สินค้าประเภทใหม่ บริการรูปแบบใหม่ๆ Grab เป็นรูปแบบใหม่ๆนะครับ สินค้ารูปแบบใหม่ Apple ออกเครื่องเล่นมาใหม่นะครับ อย่างนี้เป็นในเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องของ Product ตัวสินค้า อันที่2เป็นนวัตกรรมในเรื่องของกระบวนการ กระบวนการที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า process นะครับ วิธีการบริหารงานแบบใหม่ วิธีการทำงานแบบใหม่ นะครับ อันนี้ถือเป็นนวัตกรรมเช่นเดียวกัน บางครั้งเราอาจจะจำแนกเป็นระดับการเปลี่ยนแปลงก็ได้ นวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงน้อยๆ เราเรียกว่านวัตกรรมที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เช่นแอร์เครื่องหนึ่งที่เราเห็นตามบ้านนะครับ เขาก็จะใส่ ปีนี้ทำเครื่องฟอกอากาศปนไปด้วยนะครับ ปีต่อมามีเครื่องอะไรใหม่ๆใส่เข้าไป เห็นไหมครับ แอร์มันคือแอร์เหมือนเดิม เพียงแต่ว่ามันค่อยๆเพิ่มนะครับ อีกประเภทหนึ่งคือนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ซึ่งเราชอบคุ้นเคยกันว่า disruptive innovation นะครับ หรือบางตำราเรียกว่า radical innovation คือเปลี่ยนที่รากเลย เปลี่ยนแบบฉับพลัน บางทีเรียกว่า discontinue คือมัน continue มาเรื่อยๆ มัน dis ก็จบปั๊วเปลี่ยนเลยนะครับ เช่น กล้องฟิล์มสีเปลี่ยนเป็นกล้องดิจิตอล อย่างนี้ฮะเราเรียกว่านวัตกรรมเปลี่ยนแบบฉับพลัน เห็นไหมครับ นวัตกรรมมันมีหลายมุมให้มองนะครับ หลายๆแบบ หรือเราอาจจะมองในเรื่องของผลกระทบก็ได้ ถ้านวัตกรรมนี้ไปกระทบทางด้านเทคโนโลยี เราก็เรียกว่า technological innovation คนไทยก็เรียกว่านวัตกรรมทางเทคโนโลยี ถ้ามันไปกระทบทางการบริหาร เราก็เรียกว่านวัตกรรมทางการบริหาร นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีเสมอไปครับ เคยเห็นไหมครับการนำ Balanced Scorecard มิติต่างๆมาใช้ในระบบราชการ นั่นคือนวัตกรรม แต่เป็นนวัตกรรมประเภทที่เรียกว่านวัตกรรมทางการบริหาร ยืมแนวคิด Balanced Scorecard มาใช้นะครับ หรือในบางกรณีนะครับ เราอาจจะเห็นว่า นวัตกรรมบางอย่าง มีที่มาจากไหนโอ้น่าสนใจมากนะครับที่มานวัตกรรมมีหลากหลายมาก บางทีก็มาจากการทดลองใหม่ๆเลยภาษาอังกฤษเรียกว่า invention คือคิดใหม่ทำใหม่ นะครับอันที่สองอาจจะเกิดจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเราขยายออกไปเพิ่มเติม อย่างนี้เป็นนวัตกรรมเหมือนกันนะครับ เช่นผมทำเรื่องนี้อยู่ที่หน่วยงานนี้ นะครับแล้วหน่วยงานอีกหน่วยงานหนึ่งเห็นเอาไปทดลองใช้ นะครับก็เป็น extension นะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของนวัตกรรม หรือบางกรณีนะครับเป็นเรื่องของ เอานวัตกรรมเรื่องนี้จากหน่วยงานหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งจากอีกหน่วยงานหนึ่ง 3-4 หน่วยงานใหม่ๆนะครับมารวมกันประกอบร่าง นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ก็ได้กรณีอย่างนี้เรียกว่า synthesis นะครับ synthesis เพราะนั้นเราจะเห็นว่านวัตกรรมนี้มีหลายรูปแบบมากๆด้วยกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็จะเห็นว่านวัตกรรมมีที่มานะครับจากแบบไหนได้บ้างนอกจากนี้นะครับที่มาอื่นๆมีอีกไหม ผมจะพูดอีกสักนิดนึงนะครับ 2-3 นาทีว่า นวัตกรรมมีที่มาจากอะไรอีก นะครับบางครั้งมันอาจจะมาจาก เคยเจอไหมครับมันมาโดยที่เราไม่คาดคิดมันจะมานะครับอยู่ๆมันก็มาขึ้นมาเองนะครับ อย่างนี้เรียกว่า unexpected นะครับ occurrence ก็คือว่ามันเกิดโดยที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิด นะครับนี้ก็เป็นแบบหนึ่งนะครับ อันที่สองมันเกิดจากความไม่ลงตัวกัน incongruence หมายถึงความไม่ลงตัวเช่นอะไรครับ ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นนะครับที่ญี่ปุ่นเนี่ยรถเยอะมากเขาจะไม่มีที่จอดรถ เพราะฉะนั้นมันไม่ลงตัวระหว่าง space จอดรถกับจำนวนรถก็เลยเกิดนวัตกรรมที่จอดรถแบบเป็นยกลิฟต์มาฮะ ยกเป็นลิฟต์ขึ้นมาอันนี้ก็รูปแบบหนึ่งที่มาของมันนะครับหรือบางครั้งมันมาจากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ ลักษณะทางประชากรศาสตร์ demographic มัน change มันเปลี่ยนเช่นอะไรครับ ตอนนี้โครงสร้างเมืองไทยเป็นโครงสร้างผู้สูงอายุค่อนข้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ demographic มัน change ก่อให้เกิดนวัตกรรมอะไรครับ robot เราเอา robot มาเลี้ยงคนสูงอายุแทนที่จะเอาคนมาเลี้ยงคนสูงอายุอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วนะครับว่านวัตกรรม มีที่มาหลายอย่าง นะครับไม่ว่าจะเป็นนิยามของมัน ประเภทของมัน ที่มาของมันและสุดท้ายนะครับว่า นวัตกรรมเราควรใส่ใจเรื่องอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยผู้นำ นะครับผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการผู้นำหน่วยนะครับ leadership ต้องสูงมากต้องที่จะชักจูงโน้มน้าวให้คนในองค์กรเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับอันที่สองนะครับต้องมีการวางแผน มันไม่ใช่อยู่ดีมันลอยมาถึงแม้มันจะมาบ้างนะครับแต่มันเป็นส่วนน้อยมากๆเพราะฉะนั้นนวัตกรรมที่ดีเนี่ยต้องวางแผนนะครับต้องมีการวางแผน อันที่3นะครับมันจะเป็นเรื่องของ เวลามีใครคิดดี มีมุมมองใหม่ๆต้องยกย่องอย่าไปกดอย่าไป ทำให้เขาเสียความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นผู้นำที่ดี 1 ตัวเองต้องเป็นตัวอย่าง 2 เมื่อเขาทำดีต้องให้รางวัลนะครับและอันที่ 3 สรุป ในส่วนนี้เลยก็คือว่าไม่มีอะไรจะมาทดแทนการทำงานที่หนักครับ นะครับต่อให้คุณมีความคิดดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าคุณทำงานไม่หนักมันก็ไม่เกิดหรอกครับนวัตกรรมครับในส่วนแรกนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นว่ามีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันในส่วนแรกผมได้พูดถึงนิยามความหมายนะครับประเภท ที่มาของนวัตกรรมรวมถึงข้อที่เราต้องคำนึงข้อควรห่วงใยนะครับก็ไปอันจบในส่วนที่1คราวนี้ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นการนำเข้าสู่ส่วนที่2ผมจะขอขยายความนวัตกรรมเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันนะครับเดี๋ยวติดตามต่อไปครับ